เอาละครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV แล้ววันนี้เรากลับอยู่ในเกม Choo-Choo Charles กันอีกแล้ว ซึ่ง part นี้น่าจะเป็น part ที่ 3 แล้วนะ ต่อจากการที่เราไปเจอผีแบบเอ้ยน่ากลัวมากเลยนะ <laughs> แม่เรามาเริ่มกันต่อแล้วเป้าหมายภารกิจต่อไปของเราคือการไปที่ไหนดีนะ เราจะไปรับภารกิจจากใครดีแผนที่ค่อนข้างใหญ่นะสีฟ้าหรือสีเหลือง ผมไม่เข้าใจว่าสีเหลืองนี่น่าจะเป็นภารกิจ ทางเลือกเหรอคืออะไร ภารกิจอาวุธ ภารกิจจำเป็น นี่น่าจะเป็นภารกิจหลักนะเราจะเป็นภารกิจทางเลือกก่อนนะเราไม่รีบไง เราจะต้องขับรถถอยหลังนะ รถไฟถอยหลังมุ่งหน้าสู่แกรนด์ไลน์430 เมตรด้วยกันซึ่งมันไกลมากๆเลยนะครับผม โอ้โหโห คือ ไป เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอมันจะมาอีกไหมไอตัวนั้นอ่ะครั้งก่อนผมก็เอ้ยผมลืม ทางรถไฟผม <laughs> อัปเกรดก่อนเราต้องเพิ่มความเร็ว ปุ๊บอัพความเร็วไว้ก่อนเร็วแรง <laughs> รถไฟโคตรเร็วเลย มันน่าจะจอดข้างในเลยนี่หว่าเพราะฉะนั้นก็ออกทางไหนก็ไม่ต่างกันสินะฮึบกระโดดรถไฟเร็วมากถ้าออกตรงนี้น่าจะพอดีนะ เศษเหล็กของจำเป็น แน่นอนเราต้องวิ่งหาเศษเหล็กก่อนเพื่อความแข็งแกร่งไงเราจะได้ล้มทูทูได้ไง ชุบปะชุบ อึ๊บเก็บแถวนี้มีอีกไหมมีอีกไหมมีคำไหมเธอมีคำว่า love you <laughs> ผมไม่ค่อยสบายนะครับ น้ำมูกไหล <laughs> เฉยๆแค่น้ำมูกไหลไม่มีอะไรมาก อากาศมันเย็น ก่อนที่ถ้ำจะถล่มฉันใช้รถไฟทำเหมืองคันเก่าที่งดงามของฉันดันรถรางเข้าสำรองเข้าไปในหุบเขาฉันคิดว่ารถรางเป็นที่ที่เหมาะจะซ่อนข้าวของสำคัญของฉันแถมยังอยู่บนเส้นทางรกร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วยฉันไปเอาของบางอย่างจากรถรางในหุบเขาไปฮะ งงมากการแปลอันนี้ <laughs> ไม่เข้าใจเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วแต่คนของวาเรนจำนวนหนึ่งตั้งค่ายหรือฐานอะไรสักอย่างตรงนั้นฉันไม่รู้จะเอากล่องกลับมาอย่างปลอดภัยได้ยังไงและไม่รู้ว่าจะทนอยู่โดยไม่มีมันได้นานแค่ไหนอย่าบอกนะต้องมันกล่องข้างในมันต้องมีอะไรปัญญาอ่อนสักอย่าง <laughs> ทุกที่เต็มไปด้วยเศษเหล็กนะเอ้ยผมเจอถังสีด้วยล่ะทุกคน ถังสี สีน้ำเงินใช่ไหม สีขาวนี่หว่า
Welcome to Aranearum,
ยินดีต้อนรับสู่อเนรัม
Archivist Museum person.
คุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์
My apologies.
ขอโทษด้วยที่ผม แนะนำตัวไม่เก่ง
I'm not the best with introductions, but I don't believe either of us are here for social.
แต่ผมคิดว่าเราไม่มาที่นี่ เพื่อคบค้าสมาคม
I just so happen to have a little
บังเอิญว่าผม มีข้อเสนอทางธุรกิจเล็กๆที่คุณอาจจะสนใจ
business opportunity, if you're interested. A very special little box of mine is in a rail car in the nearby canyon,
กล่องใบเล็ก สุดพิเศษของผม อยู่ในรถรางบริเวณหุบเขาใกล้เคียงแต่ลูกน้องของวาเรน ตั้งค่ายเฝ้าพื้นที่นั้นอยู่คุณคงต้อง
but the goons have set up a camp to protect that area,
ระวังตัวให้ดี ละ
so be careful.
Find the blue box and bring it back to me.
ช่วยหากล่อง สีฟ้าและนำกลับมาให้ผมที นี่มองหน้าผมอยู่ใช่ไหม <laughs> ตาแข็งเลย
I'll give you some scraps as payment.
ผมจะให้เศษ เหล็กแก่คุณเป็นค่าจ้าง ผมนี่เป็นช่างตีเหล็กโดยแท้จริงเลยทุกคน <laughs> เอ้ย เราต้อง mark ก่อนนะ เศษเหล็กอยู่ตรงนี้ โอเค โอเค คลิกขวา mark กล่องสีฟ้าของเทดอร์อยู่ในรถรางที่หุบเขา นำกล่องกลับมาให้เขาเพื่อรับเศษเหล็ก ไม่ได้อยากได้เศษเหล็กเลย <laughs> อะไรเนี่ย ผมต้องทำทุกอย่างเพื่อเศษเหล็ก ถ้าเกิดมันมีปืนล่ะคะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขนาดตกเขาอย่างสูงยังไม่เจ็บเลย <laughs> แล้วปืนจะไปทำอะไรผมได้ เอ้ย วิ่งเข้าไป เหนื่อยมาก เสียงมันก็ยังหลอน หุบเขาอันนี้มันเหมาะสำหรับการวิ่งมากเลยไหม <laughs> ผมว่าอย่างนั้น เราต้องขึ้นแอบมอง แอบมองก่อน ฮึบ เอียงซ้าย เอียงขวา ดูไม่ได้เหรอ ไม่ได้ อึ๊บ
Be here!
เฮ้ย หลบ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  ซิกแซก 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 นี่ไหน อยู่ไหนวะ รถไฟคันนี้ ไม่ใช่เหรอ เจอแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กระโดด กระโดด วิ่งซิกแซก เอียงซ้าย เอียงหัว เอียงซ้าย เอียงหัว <gasps> ตามอยู่ไหม โอ้ย มันยังตามมาอยู่ โอ้โห ไม่เอาเพื่อน อย่ายิง ยิงทำไม ไม่เอา ไม่เอา ตามมานี่ มันยังตามมาอยู่อีกอะ <laughs> เอียงซ้าย เอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวา <laughs> เป็นการวิ่งแบบหลบ เอียงหัวหลบ <laughs> สุดยอด มันยังตามมาอีกไหม โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้โห มันวิ่งเร็วมาก หันหลังไปคือตายแน่ๆ <laughs> แต่มันยิงโคตรเบาเลย ปืนอะไร ปืนกระสุนยางเหรอ ปิดประตูก่อน ปิดประตู ปิดไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร
That's the exact box I needed.
นั่นแหละกล่องที่ ผมต้องการ
Now take these scraps and skedaddle.
ทีนี้คุณรับเศษเหล็ก แล้วไปได้แล้ว โอ้โห เขาไล่ผมเลยอ่ะ ผมเอาเศษเหล็กให้ ผมโดนยิงไปตั้ง2นัดอ่ะ เข้าใจไหม ไม่มีกระสุนปืนให้ผมเลยเหรอ โอเค อึ๊บ กระโดดออกมาทางหน้าต่างไหม มันน่าจะดักผมอยู่ไหม ไอ้นั่นน่ะ
No, I'm not letting you get away.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 เจ็บมาก เฮ้ย ผมจะตายแล้วทุกคน ไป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  เฮ้ย ยิง เจ้า สุดยอด ตกใจหมดจะตาย เปลี่ยนสีรถก่อนสีขาว จอดรถไฟตรงนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย 200 กว่าเมตรเอง ต้องทำใจอ่ะ เลือดผมก็ไม่พอแล้ว หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ ที่โล่งๆแบบนี้เหมาะสำหรับการวิ่งมากเลยทุกคน เราจะวิ่ง หวังว่าจะไม่มีอะไรมาขวางทางเดินของผมนะให้พี่เดินสะดวกเถอะนะ เส้นทางเนี้ย นครเคยกล่าวไว้ ผมค่อนข้างหวาดระแวงนะอยู่ๆเสียงมันก็เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ ได้โปรดอุ้ยโอ้โห กระโดดเบาๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บมาก กระโดดชึบชึบ เจ็บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย สวัสดีครับมีเศษเหล็กไหม ชาวเอ้ยแย่ละ ชาว คืออะไร ผมคิดว่าเข้าไปเป็นแบบรังไข่ไงแล้วเราก็จะจบเกมด้วยความเร็วสูง มันคงไม่ใช่อ่ะผมคิดไปเอง
Hey,
เฮ้ย
aren't you the new guy who's come here to work for us?
แกคือ คนใหม่ที่เข้ามาทำงาน กับเราใช่ไหม ต้องใช่แน่
You must be. There's something at the top of these towers that I need.
ฉันต้องการ ของบางอย่างบน ยอดหอคอยพวกเนี้ย
And don't worry, I won't make you work for free.
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่บังคับให้แกทำงานฟรีอย่างแล้วฉันจะให้เศษเหล็ก
<laughs> I'm a nice enough guy to pay you.
<laughs> ฉันใจดีพอจะจ่ายค่าจ้างแกหรอก
You see, Mr.
รู้ไหมคุณ วาเรนไม่เคยบอกใคร
Warren never told anyone from the mainland about his mining operation here.
บนแผ่นดินใหญ่เรื่อง การทำเหมืองที่นี่ เลย
He never even reported the cave-in.
เขาไม่เคยรายงานว่าถ้ำถล่มด้วยซ้ำตั้งแต่ตอนนั้น
He hasn't paid us since then.
เขายังไม่ยอมจ่ายเงินเราที่พักของเรา
Our living quarters are atrocious, and I'm far overqualified for the pay I'm supposed to receive.
แย่มากและฉันก็มีคุณสมบั ติมากเกินกว่าเงินที่ต้อง ได้รับด้วย
Top it all off,
พูดโดยสรุปก็ คือไม่มีคน
none of us miners ever received copies of our paperwork.
งานเหมืองใน หมู่เราที่ได้รับสำเนาเอกสารของ ตัวเองเลยแต่นั่นก็ไม่
But that doesn't affect my subordinates as much as someone with my status.
กระทบกับลูก น้องฉันมากเท่า กับคนที่มีสถานะแบบฉันหรอก
I'm gonna sue the pants off of Warren once I escape this island, and I need those files to prove that he breached our contract.
ฉันจะฟ้อง วาเรนให้หมดตูด ทันทีที่ออกจากเกาะนี้ ได้ และฉัน ต้องใช้เอกสารพวกนั้น เพื่อพิสูจน์ว่าเขาละเมิดสัญญาของเรา
He keeps all his files at the top of these towers.
เขาเก็บเอกสาร ของเขาทั้งหมดไว้บนหอคอยพวกนี้ และก็ มีเหตุผลที่ฉันมั่นใจ
I could explain how I ascertained this, but I doubt it would make sense to you.
เรื่อง นี้ แต่ฉันเดาว่ามันคงดูสมเหตุสมผลสำหรับคุณเหมือนกัน
Problem is, he erected these towers years before we ever started mining, and now they're falling apart.
ปัญหาคือเขาสร้างหอคอยพวกนี้มา หลายปีก่อนที่เรา จะเริ่มขุดเหมืองและ ตอนนั้นมันก็พังทลายลง มาแล้ว
I could scale them myself,
ฉันหาทางขึ้นไปเองได้แต่ในเมื่อแกอยู่ที่นี่
but since you're here,
แล้วแกก็ขึ้นไปหาเอกสาร มาซะสิ
go sniff around for those files. <laughs>
<laughs> โคตรกวน กวนเขากวนมากเลยนะกวนทีน สักหมัดไหมครับพี่ ต้องขออภัยนะถ้าเกิดผมแปลพลาดเพราะว่าผมก็เล่นเกมแนวเนื้อเรื่องครั้งแรกนะ
As a reward, you can have one of my useless pieces of scrap.
สำหรับรางวัล ฉันให้เศษเหล็กไร้ ประโยชน์สำหรับแกชิ้นหนึ่ง แกคงต้องอยาก
I bet you'd love to have it.
ได้ไป โอ้ ให้มาชิ้นหนึ่ง
<laughs>
ผมหาตามทางก็ได้ ตอนนี้ อยากขับรถไฟชนจริงๆเลยผลักตกได้ไหมเนี่ย ต่อยต่อยต่อย ผมจะต้องเข้าไปหา เอกสารนะครับเพื่ออะไรล่ะ <laughs> เพื่อเศษเหล็กชิ้นเดียว เฮ้ยอะไรเนี่ยค้อนของทอยอะ นี่ไง ผมได้เศษเหล็กแล้วผมไม่จำเป็นต้องหาของให้เขาอะ โอ้ขึ้นบันไดมาบันไดไม่ใช่บันได เศษเหล็กโอ้เฮ้ย แล้วเราจะไปยังไงอะ ฮึบกระโดดนี้โอเค สวยสวยสวยถือเป็นการกะ <laughs> แล้วทำไมไม่ขึ้นบันไดวะ มีบันไดก็ไม่บอกประตูมันล็อกเลยต้องเข้าจากข้างบน สมเหตุสมผลดีนี่ สีเขียว สีเหลืองอะไร yellow สีเขียว mango เอ้า เฮ้ยผมขึ้นแม่ทุกคนหรือมันมีทางอื่นวะ โอ้ ในเมื่อ prop เป็นแบบนี้ <laughs> ก็น่าจะรู้แล้วว่าต้องขึ้นแบบทางเนี้ยกระโดดทีละขั้นฮึบขึ้นมา เจเหล็กอีกแล้ว โอเคเราต้องรีบวิ่งนะผมกลัวตกมากเลยนะ โอ้ย เปิดประตูไม่ได้ แน่นอนว่าต้องมีทางเข้าอื่น เฮ้ยหรือว่าไม่มีวะ เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย โอ้ยขึ้นไปอย่างสูง นิดนิดโอ้เกือบตายอีกแล้ว บ้าจริง แล้วต้องมาเริ่มวิ่งขึ้นใหม่เป็นอะไรที่แย่มากเลยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่เอาดิแล้วผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ย มันสามารถเกาะเชือกได้ไหม ผมไม่รู้มันพ็อปประกอบฉากหรือเปล่าเชือกเนี่ย โอ้ no ผมไม่รู้วิธีไป เฮ้ยอ๋อโอ้โหกระโดดใช้พลังการกระโดดข้ามยังไงวะเนี่ยไกลขนาดนี้เป็นผมผมตกไปคอหักตายแล้ว ประตูนี้ก็น่าจะล็อกเอ้า what แล้วมีนี่ไว้ทำไม เฮ้ยเศษเหล็กโอเค เชือกไว้ผูกคอเนี่ย การวางรากฐานสำหรับงานที่ซับซ้อนกว่าที่ฉันคาดไว้มากนอกจากต้นทุนและยังมีเรื่องการขนส่งอุปกรณ์ก่อสร้างและจัดส่งเสบียงไปยังเหมืองหลักอีกด้วยเราคงต้องรีบขุดทองให้เจอถ้าไม่อยากล้มละลาย ทองเหรอทอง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 มีแต่สมองโอ้โห ผมคิดว่าเราควรจะไปกระโดดไปฝั่งนั้นนะ เพราะ ผมต้องกระโดดเยี่ยม หวาดระแวงตกไปครั้งนี้ผมน่าจะดับนะขนาดความสูงนั้นผมยังเกือบไม่รอด <laughs> เจอเศษเหล็กเยอะมากที่นี่เราทำงานเพื่อเศษเหล็กอันเดียวนะ แต่ผมคิดว่า <laughs> เราเจอเศษเหล็กที่นี่มากกว่า โอ้เจอแล้วโหพรมแดงต้อนรับ กระโดดเก็บไหม กลับไปหาลอนนี่เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ผมลงตรงนี้ได้ไหมผมรีบมาก โอ้โหเจ็บ บนไดบนโอ้ยบนไดกับบันไดมันต่างกันยังไงอะฮะผมไม่เข้าใจ บนไงบนปันบนปัน <laughs>
You look like a monkey climbing those towers.
แกปีนหอคอยพวกนั้นเหมือนกับลิงเลย
<laughs>
อ้าวไอ้นี่ไม่ดูหน้าตัวเองเลยเนี่ยไม่ต่างจากลิงเลย <laughs> แน่นอนว่าฉัน
I sure am glad I found these files.
ดีใจที่เจอเอกสารพวกนี้
Here's that scrap you were begging for.
นิวเซเลที่ แกขอไปเอาไปเอาไปชิวๆอย่าเอาไป
Don't spend it all in one place.
ใช้ รุ่นเดียวหมดแหละก็ให้มาอันเดียวไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมา โอ้โหเห็นไหมทุกคน เฮ้ยมันวิ่งมาหา100 กว่าเมตรเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยมันโอ้โหไม่ได้มานี่หว่า มันเป็นแค่การแสดงนะครับอย่างนี้ผมไม่ได้กลัว ใครจะไปกลัวเรื่องแบบนี้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ต้องรีบขึ้นรถไฟละเราได้สีมาใหม่ใช่ไหมผมจำได้สีเขียว กดแผนที่เราต้องสับรางไว้ไม่ต้องสับมันก็มุ่งหน้าไปทางนั้นอยู่แล้ว ลุงช่วยผมด้วย ดูดิทุกคนซูมดู โอ้โหพี่แก camper นี่มา camper ผมไม่กล้าวิ่งออกไปนะถ้าไปทาง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ลุง ลุง ลุงโอ้ย แย่ละ เปิดประตูไม่ได้ ออกไปมันแคมป์ผม ไม่ โอ้โนฮ่าฮ่า ทำอะไรไม่ได้ดิ อ๋อ บักไว้ดูแล้ว เอารถไฟขึ้นหลังคา โอ้ย เฮ้ย โอ้ยมันอยู่บนหัวผมอ่ะ โอ้ยผมออกไปผมตายแน่ๆนะ จะทำไงเนี่ยลุงเอากุญแจบ้านมา เปิดประตูหน่อย ลุงไม่กลัวเหรอแต่ผมกลัวมากเลยนะ เฮ้ยไปยัง ไปแล้วไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เฮ้ย มันกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย โน กลับมาทำไมเนี่ย ออกไป ไปได้แล้ว โอ้โห camper นี่หว่า ผมโดน bot camper ทุกคน ลุงไม่ช่วยผมเลยเนี่ย เปิดประตูบ้านเลย ผมจะรีบเข้าไปในบ้าน แล้วผมจะออกหลังบ้านไง ผมจะมาปล้นลุงแล้วลุงไม่เข้าใจเหรอ เฮ้ย เสียงหายแล้ว ฮ่าฮ่า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ถึงที่แล้วที่หมายของเรา เราสามารถจอด เฮ้ย จอด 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 แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ขอยืมปืนได้ปะ เอ้ย ล็อกประตู มีปืนแถม โอ้ย มันล็อกอีกแล้ว โอ้โห พวกห่วงของ ผมอุตส่าห์ทำหน้าที่ ช่วยเหลือพวกคุณ คุณไม่เข้าใจหรอก
Eugene told us we'd have a newcomer soon.
ยูจินบอกว่าจะมีคนใหม่มาเร็ว
I suppose that would be you.
นี้ฉันเดาว่าก็มันคุณแน่
There's some scrap metal in the balcony room of my house that you could use to repair and upgrade your Here's the key.
มีเศษเหล็ก จำนวนหนึ่งตรง ระเบียงบ้านของ ฉันที่คุณสามารถนำใช้อัปเกรดรถไฟ ได้ เอากุญแจไปสิ
And
ระเบียงอยู่ข้างหลัง
although the balcony is right behind me, I'll just
ฉันนี่เอง แต่ฉัน ได้ทำเครื่องหมายบน แผนที่ไว้ด้วยกัน
mark it on your map anyway.
เอา
As a side note, talk to anyone around here, and
แล้วไปเอาแผนที่ผมมาตอนไหนเนี่ย
they'll do whatever they can to help.
ไม่เข้าใจแล้ว ผมไม่เข้าใจพวกคุณจริงๆ พวกคุณทำไมต้องให้เศษเหล็กผมเยอะแยะ ผมทำงานเพื่อเศษเหล็กเหรอ ไม่ให้ทองบ้างเหรอ <laughs> ใช้ทองบ้างใช้เหล็กอย่างเดียวเลย เพิ่มเติมอีกหน่อยพูดกับใครก็ได้แถวนี้แล้วพวกเขาจะช่วยคุณเท่าที่พอจะทำได้
Anyone not wearing a mask,
ทุกคนที่ไม่ สวมหน้ากากนะ
that is. Check out the balcony and
ไปดูที่ระเบียง
take whatever you can use.
แล้วของที่จะใช้ไปได้เลย
Good luck with everything.
ขอให้โชคดีในทุกเรื่องนะ โอ้โห พูดอย่างนี้ผมว่าผมโชคร้ายชัวร์ๆ เราสามารถเข้าทางนี้ได้นะใช่ไหม เพราะเรามีคุณ เอ้า ไม่ได้เหรอ กุญแจมี2พวงเหรอ ไม่ให้กุญแจหน้าบ้านมาแล้ว ให้กุญแจบนบ้านเฉย ปึ๊บ เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้ 9 เยี่ยม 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 เรารอกันอย่างอดทนสุดๆ แต่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มีการโกลาหลมาก อย่างน้อยก็ต้องพูดว่าช่วงหลังชาวเกี้ยวกราดกว่าเดิม โอ้โห <laughs> มันเกี้ยวกราดดี มันแคมป์ผมอะ <laughs> แคมป์หน้าบ้านลุงเท็ดดี้เลย จนถึงจุดที่ฉันเริ่มคิดว่าเราจะเหลือกันสักกี่คนกว่าจะช่วยเหลือกันมาถึงเร็วๆนี้ยูจิน เราหวังพึ่งนายอยู่นะ โอเค โอเค เขาหวังพึ่งผมไม่ใช่เหรอ ยูจีนไปแล้วนะ ผมจะบอกไงดีว่ายูจีนตกรถไฟตาย <laughs> โอ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ เอาละ เราจะไปแล้วภารกิจ ถ้าได้ยินเสียงไม่ดีแล้ว ทุกคนก็ต้องอย่าหลีหูฟังนะครับ อย่าถอดหูฟังออกก็ฟังมันไปกับผมนะ ว่าผมเป็นคนที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือจาก <laughs> ผู้คุณนะ เฮ้ย นั่นมันพ่อมด พ่อมดอย่าพึ่งนะพ่อมดมีเศษเหล็กให้ผมยืมบ้างไม่ก็มีคาถาเวทไงผมอยากเป็นจอมเวทไง Expecto Patronum ไง สู่สตูแสนอร่อยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่พ่อมดหรอกเหรอ อุ้ย ไม่ใช่ละ หมายถึงร่างมนุษย์ด้วยน้ำในบึงเกลือใบโคลเวอร์ฝุ่นเกลือเนื้อชนิดใดก็ได้รวมไปถึงเนื้อมนุษย์ด้วย <laughs> เกลือโอ้โหพี่แกไม่ใช่คนดีกดผิดละ ไม่ใช่คนดีแน่ๆวิสาสเป็นพวกวิสาสเหรอในหม้อมีอะไรขอดูหน่อย หม้อน้ำเขียวเหรอ มันร้อนไหมไม่ร้อน ทำอะไรฮึบดูที่มือเขาดิ
Well, hello, darling.
สวัสดีจ้ะที่รัก
I'm making a fresh stew
ฉันกำลังทำสตูสดใหม่ด้วยวัตถุดิบจากบึงของ
with ingredients from my very own swamp.
ฉันอยู่แต่ ตอนนี้ฉันไม่มีเนื้อเลยนะสิ
But I smell a carcass on the island in the swamp,
ฉันได้กินซากสัตว์ตายบนเ กาะกลางบึงถ้าแกลุย
and if you wade over there and bring it back for me,
บึงไปเอามาให้ฉัน ได้ฉันจะช่วยจ่ายค่าจ้างเป็น เศษเหล็ก
I'll pay you some scrap. Although,
แต่แกต้อง คอยระวังเจ้าเบอร์รี่สัตว์
you'll need to be wary of Barry,
ประหลาดในบึง <laughs> เฮ้ยผมว่าแล้ว
the swamp monster.
ในบึงมันต้องไม่ธรรมดา
Keep an eye out for him splashing around,
คอยมอง รอบๆไว้เผื่อมันจะกระโดดมา แถวนี้อย่าขยับ
and don't move if he gets close to you.
ตัวถ้ามันเข้ามาใกล้ตราบใด ที่แกไม่ขยับมันก็จะเชื่องเหมือนลูกแมวเลย
As long as you stand
แล้วทำไมผมต้องทำภารกิจบ้าๆบอๆเลย เอ้ยภารกิจโอเคตรงกลางบึงนั้นอยู่ตรงนั้นนะ มันมีปีศาจอยู่ในบึงนะครับปีศาจที่จะเชื่องเหมือนลูกแมวถ้าเกิดเราไม่ขยับ กระโดด <gasps> เฮ้ย โอ้โหดูภาพ เฮ้ยหยุด อ่าฮ่า เราต้องรอมันไปก่อนนะ ฮึบเบรก โอ้ยรถไฟก็มาไอ้นี่ก็มา ฮึบเบรก ผมอยากรู้จริงนะผมอยากรู้มันคือตัวอะไรก้มไปดูได้ปะ เฮ้ย โอ้โหแคมป์อยู่ตรงนี้เลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอีกแค่นิดเดียว เฮ้ยโอ้โหมันเร็วมากเร็วสุดๆฮึบ91 919 92 18 <laughs> ไปละขึ้นแล้วโอ้เอาหาย มันหายง่ายๆแบบนี้เหรอ <laughs> เอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โนตัวบ้าอะไร กลับไปหา ลิสเบตมาร์ควอเตอร์เพื่อทำภารกิจมันคือปลาอะไรผมอยากรู้นะ ปลาตายนะครับผมนี่คือปลาตายนะครับเป็นปลาชนิดหนึ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ <laughs> ขอโทษ โอ้ยไม่เอาโอ้ยขอโทษโอ้ ไม่นะ ไม่อยากจะเชื่อมันอยู่ในน้ำได้ด้วย <laughs> มันเอาเศษเหล็กผมไปแล้ว โอ้ย เรามาเริ่มกันใหม่โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเรื่องบ้าเลยเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ปลามาปลาไม่หายนะผมคงไม่ต้องไปเอาอีกรอบนะ โอเค ตกใจหมดเลย เราได้ปลามานะ เรายังไม่เสียปลาไปทุกคนปลามันตายไปแล้วผมก็ตายไปพร้อมกับปลา <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีปลาอยู่ในกระเป๋าพิเศษในกระเป๋าโดราเอมอนของเรามันเลยไม่หายไปนะ <laughs> มันกินเศษเหล็กเราไปตั้ง3อันนะเรามีมันกินทีละ3ใช่ไหมโอ้โหผมสามารถตายได้ตั้ง3 3 2 2 3 3 5 5 3 5 55 3 3 3 3ตั้ง5ครั้ง <laughs> ลิ้นพันกัน
What a
ก็เจอ อาหารโอชะเลยทีเดียว
delicacy you found.
นี่คือเศษเหล็กที่
Here are those scraps I offered.
ฉันบอก
Have a safe night, little one.
ขอให้เป็นคืนนี้ที่ ปลอดภัย โอ้โหไม่ปลอดภัยแล้วตะกี้ผมเพิ่งโดนกินไปตะกี้เอง <laughs> กินอย่างอร่อยอร่อยด้วย เขาให้มาเท่าไหร่อะเศษเหล็กอู้หูเยอะเยอะมาก ขอบคุณ <coughs> เอาละครับก็จบแล้วสำหรับเกม
เสียแรงที่ผมรับใช้
Choo-Choo Charles part 3 <laughs> ต้องขออภัยครับมันจะมีมากกว่า4
คุณจอมเวท จอมเวทซาตาย
part แน่นอนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม